สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AF Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับที่สุดของยนตรกรรมแห่งความหรูหรา ที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่คือผลงานศิลปะบนล้อที่สะท้อนรสนิยมระดับสูงสุดของโลก กับสุดยอดรถระดับ ultra luxury อย่าง Rolls-Royce Rolls-Royce 2026 รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความร่ำรวยหรือความสำเร็จ แต่คือความประณีตในทุก detail ที่ Rolls-Royce สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกการขับเคลื่อนคือความสมบูรณ์แบบที่สุดที่มนุษย์เคยสัมผัสได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Exterior Rolls-Royce 2026 มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่ผสมผสานความสง่างามและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ตัวถังรถใช้โครงสร้าง Architecture of Luxury ที่ผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในทุกการขับขี่ ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้า Panton Grille ขนาดใหญ่แบบเรืองแสง Illuminated Grille ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce พร้อมตราสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่สามารถยกขึ้นลงได้อัตโนมัติเมื่อสตาร์ทรถ เสริมด้วยไฟหน้า LED Matrix Crystal Light ดีไซน์เพรียวบางให้แสงสว่างคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบอย่างเรียบหรู แต่ดูมีพลัง เส้นโค้งที่ลากจากฝากระโปรงหน้าถึงท้ายรถสื่อถึงความไหลลื่นต่อเนื่อง เหมือนคลื่นน้ำที่เคลื่อนไหวอย่างสงบ สีตัวถังของ Rolls-Royce มีให้เลือกมากกว่า 40 เฉดสีพิเศษ และยังสามารถสั่งทำสีเฉพาะตัวแบบ Bespoke Paint ที่ไม่มีคันไหนเหมือนในโลก ส่วนล้ออัลลอยเป็นขนาด 22 นิ้วดีไซน์ใหม่แบบ Floating Center Cap ที่โลโก้ Rolls-Royce จะไม่หมุนตามล้อให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับทุกครั้งที่รถเคลื่อนที่ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นประตูแบบ coach door ประตูตู้เสื้อผ้า ที่เปิดกว้างย้อนทางแบบเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce ซึ่งมาพร้อมระบบปิดอัตโนมัติด้วยปุ่มสัมผัสเบาๆ เพิ่มความสะดวกและสง่างามในทุกอิริยาบถ มาถึงด้านท้ายของรถดีไซน์เรียบแต่หรูด้วยไฟท้าย LED แนวตั้งทรงเพชร Diamond Cut Taillight และกันชนท้ายที่ผสานกับเส้นโค้งของตัวรถได้อย่างลงตัวทุกองศา ทั้งหมดถูกออกแบบให้สะท้อนความหรูที่เหนือกาลเวลา เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Interior จุดที่ Rolls-Royce แสดงให้เห็นว่า ความสมบูรณ์แบบไม่มีขีดจำกัด เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับบรรยากาศที่เงียบสงบเหมือนห้องรับรองของโรงแรมระดับ 7 ดาววัสดุทุกชิ้นล้วนถูกคัดสรรด้วยมือ หนังแท้คุณภาพสูงจากยุโรปผสานกับไม้วีเนียร์ที่ขัดเงาอย่างประณีตและโลหะขัดเงาแท้ที่ประกอบด้วยช่างฝีมือระดับโลก เบาะนั่งของ Rolls-Royce เป็นแบบ captain seat แยกอิสระสี่ที่นั่งมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า 20 ทิศทางระบบนวดหลังอุ่นเบาะและระบายอากาศได้ในตัวพนักพิงสามารถเอนและปรับความสูงได้ตามสรีระของผู้โดยสารทุกคน ตรงกลางคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมผสมไฟ ambient light ที่ปรับโทนสีได้กว่า 64 เฉดสี เพื่อให้เข้ากับอารมณ์ของผู้ขับและผู้โดยสารในแต่ละช่วงเวลา ด้านบนของห้องโดยสารคือไฮไลท์สุดพิเศษ Starlight Headliner หรือเพดานไฟดวงดาวที่ Rolls-Royce ใช้ไฟไฟเบอร์ออปติกกว่า 1,200 ดวงฝังด้วยมือทีละจุดเพื่อจำลองท้องฟ้ายามค่ำคืนเพิ่มความสงบและโรแมนติกให้กับบรรยากาศภายในห้องโดยสาร เทคโนโลยีในรถก็ล้ำสมัยไม่แพ้กัน หน้าจอหลักขนาด 13.5 นิ้วแบบ OLED รองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ Hello Rolls รวมถึงระบบนำทางแบบ Augmented Reality Navigation ที่แสดงภาพจริงจากกล้องพร้อมลูกศรเส้นทางซ้อนบนถนนจริง ด้านหลังมีจอแยกขนาด 12 นิ้วสำหรับผู้โดยสารพร้อมระบบความบันเทิงแบบ Theater Real Seat Package ที่มาพร้อมชุดหูฟังไร้สายระดับพรีเมียม ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bespoke Audio by Rolls-Royce ที่มีลำโพงมากกว่า 18 ตัวให้คุณภาพเสียงคมชัดสมจริงเหมือนอยู่ในห้องอัดเพลงระดับสตูดิโอ ในส่วนของสมรรถนะ Performance นั้น Rolls-Royce 2026 ติดตั้งเครื่องยนต์ V12 Twin Turbo ขนาด 6.75 ลิตรให้กำลังสูงสุดกว่า 600 แรงม้า และแรงบิดกว่า 900 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ZF Transmission ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 4.8 วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดใหญ่ระดับนี้ ระบบช่วงล่างแบบ Planar Suspension System ที่สามารถอ่านสภาพถนนล่วงหน้าได้ด้วยกล้องและปรับระดับช่วงล่างแบบเรียลไทม์เพื่อให้ทุกการขับขี่นุ่มราวกับลอยอยู่บนพรมวิเศษ แน่นอนว่า Rolls-Royce ไม่ได้เน้นแค่ความแรง แต่ยังให้ความสำคัญกับความเงียบในห้องโดยสารสุดๆ เพราะมีระบบเก็บเสียงแบบ Acoustic Insulation ที่ลดเสียงภายนอกได้มากกว่า 95%ทำให้ขณะขับรู้สึกเงียบสงบเหมือนอยู่ในห้องเก็บเสียงระดับสตูดิโอ นอกจากนี้ยังมีระบบ All Wheel Steering หรือการบังคับเลี้ยว 4 ล้อที่ช่วยให้รถคันใหญ่สามารถเลี้ยวในที่แคบได้ง่ายขึ้น และระบบ Adaptive Cruise Control ที่ควบคุมความเร็วอัตโนมัติอย่างแม่นยำ รวมถึงระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะอีกมากมาย มาถึงเรื่องของราคา Price สำหรับตลาดโลก Rolls-Royce Rolls-Royce 2026 มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 480,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 17 ล้านบาทไทย ไม่รวมภาษีนำเข้า แต่ถ้ารวมชุดตกแต่ง Bespoke Custom Package และออปชั่นพิเศษทั้งหมดราคาสามารถพุ่งสูงไปถึงกว่า 25-30 ล้านบาทไทยได้เลยครับ แต่แน่นอนว่า Rolls-Royce ไม่ได้ขายเพียง รถยนต์ แต่ขาย ประสบการณ์ ที่เจ้าของรถทุกคนจะได้รับตั้งแต่วินาทีแรกที่สั่งผลิต เพราะลูกค้าสามารถเลือกวัสดุสีภายในและลวดลายได้ตามใจแบบเฉพาะตัวไม่มีคันไหนในโลกเหมือนกันเลย สรุปได้ว่า 2026 Rolls-Royce Rolls-Royce คือที่สุดของยนตรกรรมหรูแห่งยุค ที่รวมทั้งความสง่างามสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับโลกไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่าง ความสงบและการขับขี่ที่เหนือคำบรรยายอย่างแท้จริง และนี่ก็คือการรีวิวสุดพิเศษจากพวกเราช่อง AF Auto Garage ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ